onet ปี หกสี่ นะครับ ข้อที่ ยี่สิบสอง ข้อนี้ตอบ choice ที่ หนึ่ง นะฮะ อันนี้เป็นเรื่องอะไรเอ่ย ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องสถิตินะครับ การนำเสนอข้อมูลในลักษณะจุดนะครับ เป็นแผนภาพแบบจุด ซึ่งอันนี้ถามว่ามีในหนังสือเรียนไหม มีนะครับ มีในหนังสือเรียนเล่มนี้เลยนะครับ คณิตศาสตร์พื้นฐานนะฮะของม หก เลยนะ เขาเขียนว่าเล่มหกอะเนาะมีเรื่องแผนภาพจุด ซึ่งเป็นเรื่องที่เข้ามาใหม่นะ หลักสูตรของเดิมมันจะยังไม่มี แต่อันเนี้ยมีมาแล้ว แต่ไม่ยากครับ ลองมาฟังดูนะ ข้อ ยี่สิบสอง โจทย์เขาบอกว่า ข้อมูลเชิงปริมาณจำนวน สิบเอ็ด ตัวนี้นะ แสดงด้วยแผนภาพจุดในข้อใด ที่มีพิสัยระหว่างควอไทล์น้อยที่สุด อ่า มันมีคำอะไรเอ่ยแปลกๆนี่ มันมีคำว่าพิสัยระหว่างควอไทล์น้องๆเห็นไหมครับ ควอไทล์เนี่ยปกติมันคืออะไร ควอไทล์มันจะคือตัวแบ่งข้อมูลเป็น สี่ ช่วงนะฮะ แบ่งข้อมูลเป็น สี่ ช่วงเท่าๆกัน ช่วงละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวที่ใช้แบ่งข้อมูลก็คือควอไทล์ที่ หนึ่ง สอง สาม จำได้เนาะ ทีนี้ควอไทล์ที่ หนึ่ง สอง สาม เนี่ยเราก็จะต้องมาหาก่อนว่ามันคืออะไรนะครับ <coughs> อ่ะ เดี๋ยวครูก๊อบยกตัวอย่างดู choice ที่หนึ่งนะครับ อธิบายทีเดียวเลย รวมทั้งการอ่านแผนภาพจุดด้วย จะได้เข้าใจตรงกัน จากข้อที่หนึ่งนะครับ น้องๆดูนะ ถามว่าข้อมูลที่อ่านได้มีค่าเท่าไหร่บ้าง จุดที่หนึ่งครับ น้องๆ จุดที่หนึ่งคืออยู่ตรงนี้ จุดนี้มีค่าตรงกับเลขหนึ่ง แสดงว่ามีข้อมูลที่เท่ากับหนึ่ง หนึ่งตัวละนะฮะ มีข้อมูลหนึ่งตัวละ ข้อมูลตัวถัดมาก็คือจุดที่ตรงกับเลขสอง ก็แปลว่ามีสอง เห็นไหม เราแปลจากแผนภาพกลับมาเป็นข้อมูล จุดที่ตรงกับเลขสามนะครับ ก็คือข้อมูลที่เป็นเลขสาม แล้วก็มีเลขสี่นะครับ ตอนนี้เลขห้าเนี่ยมันมีสองจุด ก็แปลว่ามีข้อมูลที่เท่ากับห้าอยู่สองครั้ง แล้วก็เลขหก แล้วก็เลขเจ็ด แล้วก็เลขเจ็ด สองครั้งเหมือนกัน ถูกไหม แล้วก็เลขเก้า แล้วก็เลขสิบนะครับ ฉะนั้นในช้อยที่หนึ่งเนี่ย ถ้าเราอ่ะเปลี่ยนจากแผนภาพกลับมาเป็นตัวข้อมูลมันก็จะเป็นตัวเลขประมาณนี้นะฮะ ทีนี้ <coughs> ข้อมูลมีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว โจทย์บอกนะ ข้อมูลมี สิบเอ็ด ตัว เราลองหาพิ เอ่อ เราลองหาควอไทล์ก่อนนะครับ เรามาหาควอไทล์กัน ควอไทล์ที่หนึ่งหายังไงน้องๆจำได้ไหมข้อมูลที่มันเป็นข้อมูลไม่แจกแจงความถี่นะครับ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไม่แจกแจงเขาเรียกว่าเป็นข้อมูลเดี่ยว ตำแหน่งของควอไทล์ที่หนึ่งมันจะอยู่ตัวที่เท่าไหร่ครับ ตำแหน่งของ คิว หนึ่ง มันก็คือหนึ่งส่วนสี่ของจำนวนข้อมูลทั้งหมดบวกหนึ่งจำไว้นะ ถ้าข้อมูลไม่แจกแจงความถี่เราต้องบวกหนึ่งจำได้ปะตอนที่เรียนน่ะนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็น สิบสองส่วนสี่ ก็คือตัวที่สาม คิว หนึ่ง คือตัวที่สามนะฮะ ถัดมาตำแหน่งของควอไทล์ที่สามนะครับครูก๊อบจะหาแค่ คิว หนึ่ง กับ คิว สาม นะ ตำแหน่งควอไทล์ที่สามก็คือ สามส่วนสี่ คูณกับ สิบเอ็ด บวกหนึ่ง ซึ่งก็จะตรงกับตัวที่เก้าใช่ปะ สี่ สาม สิบสอง สาม สาม เก้า ดังนั้นควอไทล์ที่หนึ่งคือเลขสาม ควอไทล์ที่สามคือเลขเก้านะครับ เรามาดูในนี้สิ นี่มันคือเลขสามกับมันคือเลขเก้า ส่วนควอไทล์ที่สองจะอยู่ตรงกลางก็คือมีเดียน ไม่สนใจ เพราะว่าสิ่งที่โจทย์สนใจเนี่ยเขาสนใจคำว่าพิสัย น้องๆจำพิสัยได้ไหม พิสัยคือการเอาค่ามากสุดลบค่าน้อยสุดใช่ปะ แต่ทีนี้เขาใช้คำว่าพิสัยระหว่างควอไทล์ <coughs> พิสัยระหว่างควอไทล์ก็เลยหมายถึงว่าเอาควอไทล์มากสุดลบควอไทล์น้อยสุด มันก็คือผลต่างของ สาม กับ เก้า ถูกไหมฮะ เอาพิสัยของควอไทล์ก็คือเอาควอไทล์ที่สามมาลบกับควอไทล์ที่หนึ่ง ดังนั้น สาม ถูกไหม สี่ สาม สิบสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวครูก๊อบนับเลขผิดปะ สิบเอ็ดบวกหนึ่งได้ สิบสอง สิบสองส่วนสี่ได้สามนะครับ ก็คือตัวที่สามนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นี่ไง วงผิดที่ อ่ะ ตำแหน่งที่เก้าต้องตรงกับเลขอะไร ตำแหน่งที่เก้าต้องตรงกับเลขเจ็ดนะครับ เห็นไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ข้อมูลมี สิบเอ็ด ตัวนะครับ เกือบไปแล้ว อ่ะ มันจะต้องตรงกับเลขเจ็ดใช่ไหม ตรงกับเลขเจ็ด ฉะนั้นถ้าเราเอา คิว สาม กับ คิว หนึ่ง เนี่ยมาลบกันมาหาส่วนต่างตรงนี้ ส่วนต่างตรงนี้ก็คือสี่ เห็นปะ อ่า สรุปแล้วเราต้องทำอะไรครับน้องๆ เราต้องเอาควอไทล์ที่สามกับควอไทล์ที่หนึ่งลบกัน แล้วดูว่าข้อไหนมีผลต่างน้อยสุดนะครับ เขาต้องการส่วนต่างที่น้อยที่สุด เห็นปะ เออ ฉะนั้นข้อหนึ่งเนี่ยส่วนต่างคือสี่ทุกข้อเนี่ยมันจะมีจำนวนข้อมูล สิบเอ็ด ตัวเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นควอไทล์ที่หนึ่งก็จะเป็นตัวที่สาม ควอไทล์ที่สองนี่เป็นตัวที่เก้า งั้นเรานับเอาเลย นับเลยน้องๆดูนะ ดูวิธีการนับนะ อันนี้ตัวที่หนึ่งนะ อันนี้ตัวที่หนึ่ง อันนี้ตัวที่สอง ตัวที่สามคืออันนี้ ถูกปะอันนี้คือควอไทล์ที่หนึ่งของข้อนี้นะฮะ ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ตัวที่หก ตัวที่เจ็ด ตัวที่แปด ตัวที่เก้า ตัวที่เก้าจะเป็นตัวล่างหรือตัวบนก็ได้ มันก็จะเท่าๆกัน เข้าใจปะแต่ครูก็ไม่ต้องเขียนแจกแจงออกมาหรอก หรือว่าต้องเขียน อ่าน้องๆบางคนยังยังงงอยู่ยังงงที่ครูก๊อบพูดอยู่ ถ้าเราแปลแผนภาพจุดเป็นข้อมูลดูนะ อันนี้คือหนึ่ง สอง แล้วก็สี่ แล้วก็ห้า ห้า หก หก เจ็ด เก้า เก้า สิบ เข้าใจปะจุดที่ซ้ำกันสองจุดอยู่เลขเดียวกันก็เป็นข้อมูลนั้นสองตัวนะฮะ ทีนี้ คิว หนึ่ง คือตัวนี้นะครับตัวที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อันนี้ก็คือ คิว สาม เห็นไหมว่าส่วนต่างมันคือเท่าไหร่ เก้า กับ สี่ มันต่างกันห้า แต่ choice ที่หนึ่งมันต่างกันสี่ เห็นป่ะครับ choice ที่หนึ่งมันต่างกันสี่ choice ที่สองมันต่างกันห้า เพราะฉะนั้นเขาต้องการข้อที่น้อยกว่า choice ที่สองเลยใช้ไม่ได้ choice ที่หนึ่งยังชนะอยู่ เข้าใจไหม หาแบบนี้ทุกข้อเลยอ่ะ มาลองดู choice ที่สามนะ ครูก๊อบเขียนข้อมูลให้ดูก่อนก็ได้มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใช่ป่ะ อันนี้คือข้อมูลของ choice ที่สามใช่ป่ะ คิว หนึ่ง อยู่นี่นะฮะ แล้วก็ คิว สาม อยู่นี่ใช่ไหม ตัวที่สามกับตัวที่เก้า หาผลต่างตรงนี้ได้เท่าไหร่ ก็ได้ห้าอีกเห็นไหมพอมาดู choice ที่สี่นะครับ อันนี้ก็คือมีหนึ่ง สองครั้งก็หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็สอง แล้วก็สี่ ห้า หก หก แปด เก้า เก้า สิบ ตัวที่สามอยู่นี่ครับ ตัวที่เก้าอยู่นี่ ส่วนต่างคือเท่าไหร่ เจ็ด ถูกไหมอ่า พี่ใส่ควอไทล์เป็นเจ็ด มาดู choice ที่ห้าครับ ตัวที่หนึ่งคือเลขหนึ่ง แล้วก็หนึ่ง แล้วก็สอง แล้วก็สอง แล้วก็สาม แล้วก็หก แล้วก็แปด เก้า เก้า สิบ สิบ ทันไหม อันนี้คือ คิว หนึ่ง นะฮะ อันนี้คือ คิว สาม พอหาผลต่างปั๊บ มันก็จะต่างกันเจ็ดอีก เห็นไหม เพราะฉะนั้นผลต่างของควอไทล์ที่หนึ่งกับควอไทล์ที่สาม ข้อที่น้อยที่สุดคือ choice แรก เห็นไหมฮะ choice ที่หนึ่ง ทันไหมอ่า ซึ่งถ้าใครเข้าใจเนี่ยไม่ต้องเขียนเลขก็ได้นะครับ ดูดูดูแล้วก็เล็งแล้วก็จิ้มว่าตำแหน่งตัวที่สามกับตำแหน่งตัวที่เก้าอ่ะเอามาลบกันทีละข้อแค่นั้นแหละครับนะฮะ เข้าใจไหมเลขที่ครูก๊อบเขียนขึ้นมาไม่จำเป็นต้องให้มันไปตรงกับในในภาพหรอกนะ แต่หมายความว่าเราอ่านได้เลขหนึ่งกี่ครั้ง เราได้เลขหนึ่งสองตัวเราก็เขียนหนึ่งสองตัว แต่ไม่ต้องไปเขียนให้มันตรงอะไรกันหรอกครับไม่ต้องให้มันแบบอยู่แนวเดียวกันอะไร หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก หก เนี่ยอ่านจากแผนภาพมาทั้งนั้นเลยนะครับ ข้อนี้น้องๆหลายคนอาจจะแบบยังไม่ค่อยชินเพราะเพิ่งเจอปีแรกนะครับ เออมันไม่ไม่ได้มีในปีที่ผ่านๆมานะ ข้อมูลแบบนี้ แต่ก็อยู่ในเรื่องสถิตินะครับ แผนภาพจุด โอเคไหมฮะ เออลองไปอ่านหาอ่านดูนะในหนังสือกระทรวงนะครับที่บอกนะฮะอ่านหนังสือกระทรวงเนี่ยถ้าเป็นเลขพื้นฐานเนี่ยเขาจะออกในอ่าเขาเอาเขาเอาเลขพื้นฐานเนี่ยมาออก onet ก็มาจากเลขพื้นฐานหมดเลยนะ เลขเพิ่มเติมจะไม่มา onet จำไว้นะ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่สายศิลป์อยู่แล้วเนี่ยเราต้องการจะเตรียมสอบ onet เน้นๆเลยนะ อ่านแต่เลขพื้นฐาน เลขเพิ่มเติมเนี่ยมันอีกส่วนหนึ่งของเด็กวิทย์เขาจะสอบอย่างอื่นกัน โอเคนะฮะ นี่ก็เป็นข้อที่ ยี่สิบสอง อธิบายยาวนิดหนึ่งเพราะว่าอยากให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะละเอียดได้ มีจุดสงสัยตรงไหนยังไง คอมเมนต์ถามครูก๊อบเข้ามาได้นะครับทำให้ตัวเองมีความเข้าใจให้มากที่สุดก่อนจะไปสอบ โอเคนะ แล้วก็อย่าลืมดูข้ออื่นๆด้วย อันนี้ก็ผ่านมา ยี่สิบสอง ข้อแล้วนะ ได้เกินครึ่งทางแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ